สวัสดีครับพี่น้องครับสาวคุยตาม ช่องลูกข้าวเหนียวสายอีสานครับผม วันนี้นะครับผมเองนะครับบ่าวลูกข้าวเหนียวครับวันนี้ก็กลับบ้านนะครับมาอยู่ที่กลางทุ่งนามหาสารคามคือเก่าครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังนะครับใส่พอเล่าหดน้ำควายนะครับอาบน้ำควายนะครับช่วงบ่ายตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับผมก็กลับบ้านกลับซ่องนะครับมาเบิ่งควายนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงทั้งงัวเลี้ยงทั้งควายครับพี่น้องครับเพราะว่าทนกระแสควายบ่ไหวนะครับก็เลยลองมาเลี้ยงเบิ้งนะครับเพราะว่าพื้นที่นะครับของผมมันกับเหมาะในการเลี้ยงควายอยู่ครับโอ้พื้นที่กว้างๆโล่งๆไปนะครับสามสิบสี่สิบไร่ครับมีบ่อน้ำอยู่ สามสี่ บ่อนะครับคิดว่าการเลี้ยงควายน่าจะเหมาะอยู่ น่าจะบ่ลำบากจนเกินไปครับ ตอนนี้ก็มีควายอยู่นะครับ สี่แม่นะครับเนาะมีควายสี่แม่นะครับกับควายน้อยนะครับจะเป็นลูกของนี่แหละนั่นนี่แหละครับอีกสองตัวนะครับเป็นของเบิ่มพันล้าน เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดนำกันว่าแต่ละตัวเป็นแบบใดนะครับเป็นควายบ้านๆนะครับผมกับแม่นว่าควายหลักล้านนะครับพี่น้องครับแต่ว่าในอนาคตอีกห้าปีสิบปีร่วมกันแล้วน่าจะขายได้เป็นล้านอยู่นะครับตอนนี้ก็เล่นควายหลักหมื่นหลักแสนไปก่อนนะครับตามทุนนะครับเดี๋ยวเบิ่งนำกันนะครับว่าควายแต่ละตัวที่ผมนำมาเลี้ยงเป็นแบบใดนะครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับก็ มีอยู่สี่ตัวนะครับเนาะสี่ตัวกับควายน้อยอีกสองตัวนะครับรวมเป็นหกตัวนะครับ คุณพ่อเพิ่นสิอาบน้ำให้มื้อละสองรอบนะครับควายเผือกก็มีนะครับเพื่อเป็นเพื่อเป็นเกียรติเป็นศรีนะครับการเลี้ยงควายเผือกแบบเป็น มงคลบ่สำหรับการเฮ็ดคอกเฮ็ดฟาร์มครับพี่น้องครับ ตัวแรกนะครับที่ผม นำมาเลี้ยงนะครับก็เป็นควายบ้านๆนะครับสูงร้อยสามสี่สามห้านี่นะครับ ตัวนี้ก็ผสมแล้วนะครับผ่านสองรอบนะครับเจ้าของเก่านะครับเพิ่นบอกว่า ควายมันอาจจะหน้าเขามันบ่เปิดปานใดนะครับก็เลยนำพ่อพันธุ์เจ้าโชคกระบี่นะครับนำมาพัฒนาสายพันธุ์นะครับตัวนี้ก็ควายราคาหลักหมื่นนะครับก็คิดว่าการนำควายราคาเนี่ยครับมือใหม่นะครับนำมาพัฒนานะครับมันน่าจะเป็นการที่จุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการนำมาเลี้ยงนะครับตัวนี้เป็นควายสาวทองแรก ผสมพ่อโชคกระบี่ครับผมผ่านสองรอบกว่าแล้วนะครับก็รุ่นกันยาวๆไปนะครับว่าสติดบ่นะครับเดี๋ยวอีกบ่โดนนะครับ อีกจักเดือนก่อนสภาพหมอมาตรวจท้องเบิ้งนะครับ ตัวนี้นะครับ แม่ตาแต้มของผมนะครับตัวนี้ สูงประมาณร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปดนี่นะครับเนาะ กับลูกนะครับ ลูกพ่อเบิ่มพันล้านนะครับตัวนี้ แม่เพิ่นนี่ก็ ผมว่าน้ำนมดีครับผม น้ำนมดีนะครับ เต้านมใหญ่นะครับ สูงร้อยสามเจ็ดสามแปดนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ผสมไปแล้วนะครับเนาะลูกเพิ่นได้ประมาณสองเดือนกว่านะครับแม่เพิ่นกับผสมไปแล้วนะครับผสม พอเทพมงคลนะครับเพราะว่านะครับผมอยากนำเทพมงคลนะครับมาพัฒนาสายพันธุ์เบิ่งนะครับว่าโครงสร้างมันจะใหญ่กว่าเก่าบ่นะครับเพราะตอนนี้ความสูงประมาณร้อยสามเจ็ดร้อยสามสิบแปดนะครับคิดว่า ลูกตัวต่อไปนะครับนาซี เห็นผลงานนะครับ รอเบิ้งนะครับตัวนี้เพราะว่าเพิ่งผสมไปได้ประมาณสามมื้อนะครับก็รอลุ้นกันยาวๆนะครับว่าสิผสมติดบ่นะครับค่าผสมเทพมงคลนะครับหมอที่บ้านผมเพิ่นก็ เอาที่ สามพัน บาทนะครับประกันสามเทียนะครับเนาะเทพมงคลนะครับพื้นที่แต่ละหม่องอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่หมอบ้านผมเพิ่นเอา สามพัน บาทนะครับเนาะ เบื้องต้นนี่ครับลูกหลักของผมนะครับ ตัวนี้นะครับแม่สาวนะครับที่กระสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าครับตัวนี้ แม่สาวตาแต้มแก้มจ้ำตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ผสมไปแล้วนะครับผสมพอเบิ่มพันล้านขึ้นกันนะครับผสม ในเดือนกว่าแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้งามนะครับตัวนี้ กำลังเป็นสาวตัวนี้ใหญ่เป็นหนาอยู่ <laughs> นี่ครับ ดากใหญ่ๆถ่ายใหญ่ๆนะครับตัวนี้ อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ประจำขอกประจำฟาร์มของผมนะครับ สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับตัวนี้ ตัวนี้เชื่องดีนะครับตัวนี้ เชื่องดีนะครับตัวนี้ กินเก่งนะครับหน้าเขากว้างๆนะครับหน้าเขาเป็นเปิดนะครับ มักอยู่ครับตัวนี้ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยก็ถือว่าชัดเจนดีนะครับ ข้ออ่องนะครับทุ่งน่องขาวนะครับ นี่ครับ งามอยู่ครับตัวนี้ เดี๋ยวให้เบิ้งรอบๆข้างๆนะครับ ตัวนี้ ผสมในเดือนกว่าแล้วเอา <laughs> เลี้ยงทั้งวัวทั้งควายนะครับพี่น้องครับเลี้ยงใส่กันเบิ้งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตัวนี้คอก งัวของผมเครื่องหนึงนะครับกับสูบแบ่งเป็นคอกควายเลยครับตัวนี้ <laughs> เลี้ยงกันเงี้ยวๆนะครับเพราะว่าแต่ก่อนนะครับพ่อแม่ผมก็เคยเลี้ยงควายอยู่ครับแต่สมัยผมละสมัยผมเป็นเด็กน้อยผมละครับ เบิ้งไอ้แม่เผือกของผมครับตัวนี้ ตัวนี้ไอ้แม่เผือกนะครับเด้อ เขาว่าเลี้ยงควายเผือกจะเป็นเรียกว่าเป็นมงคลนะครับแกคนเลี้ยงแกคอกแกฟาร์มของเฮานะครับแม่เผือกเนี่ยสูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดขึ้นกันนะครับ เบิ่งลูกของเพิ่นกับลูกของพ่อเบิ่มพันล้านขึ้นกัน ลูกคนน้ำนมน้ำงามนะครับ ลูกคนเป็นตาใหญ่เป็นหนาอยู่ครับอัตลักษณ์ก็เริ่มมาชัดเจนอยู่ครับตัวนี้ ลูกเบิ่มพันล้านนะครับ ส่วนแม่เพิ่นกับผสมไปแล้วนะครับผสมแก้วฟ้านะครับพญาข้อยเผือกนะครับ แก้วฟ้าก็บอกง่ายแหละครับถ้าเฮาเคยเบิ่งคลิปในช่อง YouTube นะครับหลายๆช่องเพิ่นไปถ่ายนะครับ แก้วฟ้านี่ก็บ่ธรรมดาให้กันนะครับตัวใหญ่ก็ลองเบิ่งครับผมว่าผลงานตัวต่อไปจะเป็นแบบใดนะครับ หลังจากที่ผสมแก้วฟ้าไปแล้วนะครับตัวนี้ควายที่ผมอยากได้นะควายสีเผือกเพราะมันแปลกตาดีนะครับแต่ก่อนผมเลี้ยงว่าผมเห็นควายเผือกเวลาผมไปสนามนะครับผมว่ามันงามดี ในความฝันก็อยากนำมาเลี้ยงครับมื้อนี้ก็ได้ซื้อมาเลี้ยงแล้วนะครับ โดยจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมนะครับเดี๋ยวก็เลย ก็เลยได้นำควายมาเลี้ยงเนี่ยแหละครับ อยู่นี่นะครับก็คิดว่าพื้นที่ในการเลี้ยงนะครับก็ เหมาะอยู่ครับมีพื้นที่มีแปลงหญ้านะครับแพงโกลานะครับ ตัวนี้แพงโกลานะครับที่ผมปลูกไว้นะครับบ่ได้รดน้ำมันจะเป็นจังซี่ครับผม แต่ฟังที่รดน้ำสีเขียวจังสันครับพี่น้องครับ บ่ตายได้ครับพี่น้องครับฝนมากก็เขียวขึ้นกันนะครับ พื้นที่ผมก็คิดว่าเหมาะอยู่ครับต่อไปก็จะปล่อยให้มันให้มันไปย่างเหรียญครับตามทุ่งกว้างครับให้มันย่างกับงัวนะครับ ทุกมื้อนะครับพอผมก็สิมาเลี้ยงนะครับมาเนี่ยครับมาอาบน้ำอาบหยังให้นะครับเพราะควายเพิ่นก็ขี้ฮ้อนนะครับเนาะตอนนี้ก็บ่ทันได้เอาไปลงสระนะครับเพราะว่า ญาติงัวบ่ทันกินน้ำนะครับก็เลยหดน้ำให้ก่อนนะครับหดน้ำไปคร่าวๆไปก่อนนะครับเพราะว่าก็มีสระอยู่ด้านหน้านะครับเนาะสระอยู่หันก็ไล่กลัวอยู่ครับก็ได้น้ำมาฉีดใส่ครับผม นี่นะครับพี่น้องครับลองเลี้ยงมั้งครับกระแสควายมาแรงนะครับเฮาก็ลองมาเลี้ยงเบิ่งนะครับเพราะว่าลองเลี้ยงเบิ่งแล้วนะครับเดือนกว่าแล้วมันก็โอเคอยู่ครับเลี้ยงง่ายอยู่นะครับก็ว่าบ่ได้ยากปานใดนะครับแต่คนเลี้ยงเฮาก็ใส่ใจนะครับหดน้ำหดหยังให้นะครับถือว่า ให้เพิ่นกินอิ่มนอนหลับได้นะครับตอนนี้ครับผมเอาพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมเองนะครับบ่าวลูกข้าวเหนียวครับก็อยากจะมาให้พ่อพี่น้องได้เห็นว่าอยู่คอกผมนะครับก็เลี้ยงควายให้กันนะครับเนาะ <laughs> ลองมันครับพี่น้องครับบ่ลองบ่รู้นะครับเห็นแต่เพิ่นเลี้ยงนะครับมันจะเป็นแบบใดนะครับลองมาเลี้ยงเองเนี่ยนะครับพี่น้องครับนี่ครับตัวน้อยของผมเนี่ยลูกเบิ่มพันล้านนะครับตัวนี้ <laughs> ลูกกำลังงามนะครับนี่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 เบิ่มพันล้านนะครับ เดือนกว่าแล้วครับตัวนี้สองเดือนแล้วครับจะเข้าสองเดือนครับตรงเบิ่งใบอีกเท่นึงแม่เผือกเพิ่นนี่ครับนี่ครับอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์นี่ครับตัวนี้งามใหญ่ครับผมตัวนี้ส่วนใหญ่เป็นหนาอยู่ครับเง่าใหญ่ตัวนี้เดี๋ยวค่อยติดตามเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับว่าคอกควายของผมนะครับคอกควายบ่าวลูกข้าวเหนียวนะครับลูกข้าวเหนียวฟาร์มเนี่ยนะครับคอกควายไทยเขาเนี่ยแหละครับว่าควายแต่ละโตนะครับแม่บอกที่ผมนำเขามาลูกออกมาจะเป็นแบบใดนะครับเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับผมเองนะครับบ่าวลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานได้ดีเสมอมากครับผมแล้วก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับแล้วฝากติดตามกันด้วยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอกล่าวลาและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ